สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะ มาคุยกันถึงเรื่อง One Instant Pack Film นะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ Pack film คืออะไร Pack film เนี่ยนะครับ มันก็คือ ฟิล์มโพลารอยด์ประเภทหนึ่ง ซึ่ง สมัยก่อนเนี่ย จะใช้กันทั่วๆไปในกล้องประเภทที่ เป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเป็นกล้องที่สร้างมาใช้กับ pack film เลยสมัยก่อน นอกจากจะมี pack film แบบนี้ เรายังจะมีฟิล์ม โพลารอยด์ SX70 หรือว่าโพลารอยด์600นะครับ ที่ยังใช้กับกล้องประเภทนี้ซึ่ง จริงๆแล้วบริษัทโพลารอยด์ได้เลิกผลิตไปแล้วโดยสิ้นเชิง แต่ว่า มีบริษัทหนึ่ง ชื่อว่า Impossible Project นะครับ รวบรวมคนที่รักในฟิล์มประเภทนี้แล้วก็ ลงทุนกันซื้อโรงงานสุดท้ายของโพลารอยด์ที่ผลิตฟิล์ม 600 แล้วก็ SX70 เนี่ยกลับมาแล้วก็พยายามทำออกมา ให้ใกล้เคียงกับเดิมมากที่สุด แล้วก็ทุกวันนี้เขาก็ยัง continue ในการผลิตแล้วก็มี เพื่อนๆที่ชอบในฟิล์มประเภทนี้นะครับ ใช้กันอยู่เยอะแยะมากมายเลย ทีนี้กลับมาถึงเจ้าตัว pack film เจ้าตัว pack film เนี่ย บริษัทสุดท้ายที่ผลิต pack film แล้วก็วางขายก็คือฟูจิฟิล์มนะครับ แล้วก็หยุดการผลิตไปในปี 2016 แต่หลังจากหยุดการผลิตไปแล้วเนี่ยประกาศหยุดนะล็อตสุดท้ายที่ออกมาจริงๆแล้วเนี่ย จะเป็นล็อตที่หมดอายุในเดือน 8 ปี 2018 ซึ่งก็จะ น่าจะ ออกมาในปี 2017 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลังก็น่าจะเป็นสต็อกสุดท้ายที่เขาได้ขายกันออกมา ก่อนหน้านี้โพลารอยด์ได้หยุดผลิตไปก่อน 2018 สักประมาณปีกว่าๆ อาจจะเป็นประมาณ 2015 หรือ 2014 ปลายๆนะครับ ก็เลิกผลิตกันไป 1 กล่องเนี่ยจะมี 10 รูป ทีนี้พอ Impossible Project เนี่ยนะครับ เขาได้ยินว่า เจ้าฟูจิฟิล์มเนี่ย film pack แบบนี้ FP100 นะครับ เลิกผลิตเขาก็ เป็นคนที่แบบ พูดว่ายังไงดี อยากจะให้มันยังมีฟิล์ม ใช้ support สำหรับกล้องพวกอย่างนี้อยู่เพราะว่าอะไร สมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีดิจิตอลในการถ่ายแล้วก็เช็ค pre shot ในการถ่ายจริงๆ อย่างในสตูดิโอหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยนะครับ ช่างภาพในสตูดิโอเนี่ยก็จะต้อง test flash test อะไรโดยการใช้เจ้าฟิล์มที่เป็น pack film แบบเนี้ยนะครับ เอานี่ไง ที่เป็น pack film อย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็ลักษณะมันจะอยู่อย่างนี้ ใส่ลงไป แผ่น back ที่เป็น back film ของกล้อง Hasselblad หรือแทบทุกรุ่นกล้องแทบทุกรุ่น ที่ใช้ในสตูดิโอนะครับสามารถ ใช้กับ pack film ได้เพราะว่าจะมีอะแดปเตอร์อย่างเงี้ยสามารถถอด back film 120 ทั่วๆไปออกแล้วก็ใส่ได้เลย มัน ใช้งานจริงๆสำหรับช่างภาพที่อยู่ในสตูดิโอแล้วก็ยังมีความต้องการอีกมากผมเองเนี่ย โอเคไม่ได้เป็นช่างภาพสตูดิโออะไรหรอกแต่ว่าผม ชอบผมก็ซื้อตุนไว้เนี่ยผมน่าจะมีเหลือ ประมาณ 400-500 กล่องแช่ไว้ในแบบมีตู้ freezer ตู้หนึ่งเลยนะเฉพาะของเขาโดยเฉพาะเลยเพราะว่า เรากลัวมันหมดแล้วเราจะไม่มีอีกแล้วอ่ะ ทีมงานของ Impossible Project เนี่ยนะครับเขาพยายาม กลับหาวิธีการในการเอา ฟิล์มชีตตัวเนี้ย pack film เนี่ยนะครับกลับมาแต่ ก็คง ข่าวแรกเนี่ยฟังดูไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักเพราะว่าเขาพยายามไปคุยกับทางฟูจิขอซื้อเครื่องหรือว่าซื้อ เทคโนโลยีอะไรต่างๆก็ตามฟูจิบอกว่าไม่ฟูจิไม่อยากขายไม่อยากทำแล้วไม่อยากทำ pack film เลยปล่อยให้มันตายกับฉันอะไรแบบนี้ เขาก็เลย วิ่งกลับไปหาโพลารอยด์แทนนะครับที่เขาเคยซื้อเทคโนโลยีอะไรมาทั้งหมด เขาไปได้ฟิล์มที่เป็นเนื้อฟิล์มเดียวกันนะครับกับโพลารอยด์ที่เคยใช้ในสมัยก่อนทำ pack film อย่างเงี้ยนะครับเขาได้ล็อตสุดท้ายมา เขาก็เลยมาหาวิธีการ ทำให้มันใช้ได้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำให้ มันกลายเป็น เหมือนเดิม 100% เพราะว่ามันอาจจะมีข้อกำหนดทางกฎหมายหรืออะไรอยู่หรือมันอาจจะยากไม่ได้มีเครื่องมือนะครับ โปรเจกต์เนี้ยเกิดขึ้นกลายเป็น pack film ที่มี1ช็อตต่อ1กล่อง หมายถึง1แพ็คนะครับเดิมเนี่ย1แพ็คเนี่ยแกะมา มันจะถ่ายได้10ช็อต ก็สมัยก่อนเลยผมซื้อช่วงแรกๆเนี่ย10ช็อตประมาณ350 บาท350 บาทเนี่ยประมาณ10 ปีที่แล้วได้นะครับตอนล็อตสุดท้ายนี่รู้สึกว่าจะอยู่ที่800 บาทล็อตสุดท้ายประมาณปี 2016-2017 ที่ผมซื้อนะครับ700 ถึง 850 บาทแล้วก็ทุกวันเนี้ยมันขึ้นมาเรื่อยๆจนถ้ามีคนขายในตลาดกันก็อยู่กล่องละ 1,500 โดยประมาณนะครับ 1,500 ก็จะมี10ช็อต แล้วก็มันเป็นฟิล์มที่หมดอายุก็ต้องดูว่า ซื้อมาเนี่ยเขาเก็บมาดีมากน้อยแค่ไหน จะใช้ได้หรือไม่ได้หรือว่าจะติดสีจะเพี้ยนหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีเพราะฉะนั้น Option นี้ที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ย One Instant เนี่ย น่าจะเป็น option เดียวสำหรับคนที่อยากถ่ายฟิล์มสดใหม่และเป็นฟิล์มชีตแบบนี้ ข้อดีของเขาก็คือขนาดที่มันใหญ่ครับ มันใหญ่ถึงขนาด6คูณ9เซนติเมตร ซึ่งภาพเนี่ย มันเหมือนเราถ่ายปุ๊บเราได้รูปเลย เรารอประมาณ3นาทีหลังจากเราถ่ายปุ๊บ ตัวฟิล์มชีตเนี่ยมันก็จะ process ในตัวได้เลย แล้วก็รอให้ปฏิกิริยามันทำ กับบนกระดาษนะครับ ประมาณ 3 นาที เราก็ลอกเราก็ได้รูปเลย ทีนี้ ตัวเนี้ยจริงๆแล้วผม back project เข้าไปตั้งแต่ปีที่แล้ว ที่เล่าให้ฟัง แต่ว่า ดอง ด้วยสถานการณ์บ้านเมืองโควิด หรืออะไรก็ตามอ่ะ ได้มาตั้งแต่ประมาณ เดือนกุมภาแล้วแหละ เพราะว่า Kickstarter เขาก็ส่งอีเมลอะไรมาว่าเออส่งของมาแล้วนะ ก็ เดี๋ยวมาลองแกะกันดูว่าข้างในจะเป็นยังไงล็อตนี้เป็นล็อตที่ผลิต January 2020 นะครับ ISO เป็น ISO 100 เป็นฟิล์ม Daylight ก็เดี๋ยวมาลองกันดูว่าไอ้ pack film ที่ถ่ายได้ 1ช็อตต่อ 1 กล่องเนี่ย มันจะเป็นยังไงเขาบอกว่าทุกช็อตเขา ประกอบด้วยมือเขาคือเขาเป็น handmade ทั้งหมดทุกกล่องเลยนะครับทำที่ประเทศ ออสเตรียเมืองเวียนนานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาลองกันดูเลย อันนี้ก็จะเป็นกล่อง ของ One Instant 1 กล่องนะครับ ที่จะบอกว่ามี 3 Peel Apart Instant Color Film ISO 100 Daylight นะครับ แบต January 2020 ผมดองมาค่อนข้างนาน ผมเมื่อกี้ แอบบอกเลยว่า test ไปแล้ว 3 รูป รูปละ 300 เละไปเกือบพันแล้ว อันนี้ ข้างในก็จะเป็นห่อมาเหมือน กับ ถุงกาแฟนะครับ เขาค่อนข้างต้องการให้เราโหลดสิ่งนี้ในที่แสงน้อยเท่าที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ subtle light ที่สุด เพราะว่ามันค่อนข้างไวต่อ แสงทุกอย่างมันประกอบด้วยมือเนาะตรงนี้ก็จะเป็น duck slide แล้วก็ leading tab ก็เราจะลองกับกล้อง FP1 Instant Camera อันดับแรกที่เราต้องเช็คเลยคือเราเปิดมาเนี่ย เมื่อกี้ผม clean roller แล้ว roller เนี่ยจะเป็นตัวที่ รีดน้ำยากับกระดาษนะครับ ให้มันสัมผัสกันแล้วก็น้ำยาจะทำปฏิกิริยากับกระดาษ กล่องเนี่ยค่อนข้างฟิตเลย เพราะว่า ทำด้วยมือมันอาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนแบบวางง่ายๆเหมือนกล่อง พลาสติกทั่วไป leading tab กับ duct slide จะอยู่ อันใหญ่นี่คือ duct slide อันนี้คือ leading tab leading tab เนี่ยมันเป็น processing tab ก็คือเราต้องสอดเข้าไปใน roller ออกมาอย่างนี้ แล้วก็ให้ไอเนี่ยปล่อยมันไว้ เดี๋ยวเราจะต้อง ดึงเขาก่อนที่เราจะถ่าย เพื่อให้ ฟิล์มมันพร้อมจะโดนแสง นะครับ ก็ปิดออกมาอย่างนี้เลยไม่ต้องกลัว ในวิดีโอของทาง One Instant เขาก็บอกไว้ว่าให้ ออกมาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยแอบเห็นเมื่อกี้น้ำยา ของตัวเขาอ่ะค่อนข้างมากนะผมเมื่อกี้ผมตอนที่ผมถ่ายทดสอบผมก็ล้างลูกกลิ้งไปแล้วรอบหนึ่ง ก็เดี๋ยว พอเราจะใช้ใช่ไหมเราโหลดแล้วเรียบร้อยอย่างเงี้ย อันดับแรกเราต้องดึงแถบนี้ก่อนที่เป็น Duct Slide Tab ก็ดึงเลย ทีนี้ก็พร้อมถ่ายแล้ว เดี๋ยว ผมไปลองถ่ายให้แล้วเดี๋ยวมาดึงกันดู ว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าเมื่อกี้ ลองถ่ายไป3รูปมันเหมือนน้ำยา มันกระจายตัวไม่ทั่วกัน ไม่รู้ว่าเพราะผมดึงเร็วหรือเปล่า ปกติแล้วผมใช้ไอ้เจ้า pack film FP100 อันเนี้ยนะ ผมจะชอบดึงเร็วๆ แล้วก็ลูกกลิ้งเนี่ยมันจะรีดทั่วหมด แต่พอมาเป็นเจ้าเนี่ย ผมลองดึงเร็วๆ ตรงๆเร็วๆอ่ะมา3ภาพ พังหมดเลยอ่ะ ก็เลยเดี๋ยวทดสอบกับช็อตนี้ช็อตที่4ไปลองกัน
ก็ยังคงเป็นอยู่รอบนี้ผมลองถ่ายให้ มา under กว่าเดิมอีกประมาณ ครึ่ง stop อ่ะนะครับ คือค่อนข้างชอบสีเลยแหละ แต่ผมว่าผมทำอะไรผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ แสงมันรั่ว แล้วก็ น้ำยามันยังรีด ไม่เต็มอยู่ดี ไม่มั่นใจเกี่ยวกับการเก็บรักษามาหรือเปล่าผมวาง นอนซ้อนกล่องมานะ มันอาจจะทำให้น้ำยามันไหลไปกองอยู่ข้างเดียวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เอาเป็นว่า จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ เพราะว่าหมดไป1,000 กว่าบาทแล้ว ก็ยังไงเดี๋ยวฝากเพื่อนๆ ถ้าชอบก็ติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บ้างเนาะเราจะพยายามกลับมาทำคลิปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้และตอนนี้ ยังไงก็ขอบคุณมากที่ดูจนจบครับ สวัสดีครับ